สวัสดีค่ะมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับฟ้าขายรถมือสองนะคะวันนี้อีกเช่นเคยนะคะฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้เลยคันที่อยู่ตรงหน้าเรานะน้องสภาพเข้ามาใหม่กริบกริบแบบนี้ยังไม่ทำความสะอาดน้องยังไม่ปรับสภาพน้องนั่นเองนะคะเข้ามาใหม่เมื่อสักครู่นี้เองนะพี่นะอ่าเดี๋ยวฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้นะคะน้อง Toyota Yaris A-Team หนึ่งจุดสอง S Plus คันนี้ปีสิบเก้าเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวได้ผ่อนยาวๆแปดสิบสี่งวดเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะนี่เดี๋ยวฟ้าจะมารีวิวนะคะน้องคันนี้สภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะจ๊ะยังไม่ทำอะไรน้องเลยนะนี่ให้ดูกันแบบชัดๆจะๆกันเลยนะจ๊ะนี่อ่ะมาดูในส่วนของไฟหน้ากันเลยนะคะไฟแท้เดิมโรงงานแน่นอนพี่จ๋าดูนะคะสังเกตได้เลยนะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะเดิมๆโรงงานอย่างแน่นอนนะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆสีดำตัดกับสีโครเมียมนะคะป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานนะสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่นะสเกิร์ตเดิมของโรงงานพี่สวยงามนะคะสวยงามจริงน้องคันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะน้องคันนี้เดิมๆของโรงงานเลยนะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นี่สีขาวรอบคันสีเดิมโรงงานอย่างแน่นอนเลยนะน้องคันนี้กระจกเลี้ยวข้างนะคะปรับพับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนี่ลวดลายคือแบบสวยงามมากเลยนะสวยงามมากเลยนะคะสีดำตัดกับเส้นสีแดงแบบนี้เลยโอ้โหสุดยอดมากเลยน้องคันนี้นี่สีขาวรอบคันนะคะ ยางนะคะล้อล้อแม็กคันนี้จะได้ยางนะคะยางของปีเดี๋ยวฟ้าดูนิดนึงนะคะน้องคันนี้จะได้ของปีอ่านี่ปียี่สิบสามนะพี่นะ ยางปียี่สิบสามสัปดาห์ที่สิบห้านะคะถือว่ายังใหม่นะพี่นะแต่ถ้ามันสึกหรือมันเสื่อมสภาพยังไงนะเดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะเพราะว่าก่อนที่จะส่งรถมอบกับลูกค้าทุกท่านนะเรามีทีมงาน checklist ทีมงานเช็ครถนะคะว่ามาตรวจสอบดูนะพี่นะตรงไหนที่ต้องแก้ตรงไหนที่ต้องเปลี่ยนนะอย่างเช่นอย่างเช่นน้ำมันนะคะถ้ามันดำนะเราเปลี่ยนถ่ายใหม่ให้เลยนะคะแล้วก็แบตเตอรี่แบตเตอรี่ต่างๆนานานะคะถ้ามันใกล้หมดอายุหรือยังไงเราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะยางถ้ามันเสื่อมสภาพหรือยังไงเราก็เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะอ่ะกระจกแท้เดิมของโรงงานเลยนะคะติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันแบบนี้นะคะเดิมๆของโรงงานนะพี่นะนี่เห็นไหมจ๊ะเดิมๆของโตโยต้าเลยนะเห็นไหมจ๊ะนี่เลยนะคะคิ้วกันศาสตร์ก็มีมาให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะเสาวิทยุน้องคันนี้มาในรูปแบบของครีบฉลามนะนี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะคะกระจกเดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะคะกระจกไล่ฝ้าเดิมของโรงงานนะเดิมๆของโตโยต้านะน้องคันนี้นะคะเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะพี่นะ นี่นะคะเดิมของโตโยต้านะคะอ่าอาจจะไม่ค่อยเห็นนะอันนี้โฟกัสนิดนึงนะจ๊ะอ่านี่นะจ๊ะประมาณนี้เลยนะคะป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานนะคะ นี่น้องนะคะ Yaris นะคะ เอ ที หนึ่งจุดสอง S Plus คันนี้เลยนะคะมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะน้องคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะนะคะในส่วนของฝาท้ายนะคะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดนิดนึงนะคะ สวยมากสวยมากเลยนะพี่นะเอาจริงๆนะ อ่าขออนุญาตนะคะเปิดนะจ๊ะ นี่อยู่ตรงนี้นะพี่นะขอโทษทีฟ้าไปกดผิดอ่ะ อ่านี่นะคะ รอบคันคือแบบโคตรสวยแจ่มๆแบบนี้เลยนี่สภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะจ๊ะเข้ามาใหม่ยังไม่ปรับสภาพยังไม่ทำความสะอาดน้องเลยนะ นี่นะคะ ทาดานะคะ นี่เป็นไงคะภายในคือแบบยังดูใหม่ยังดูสวยอยู่เลยนะน้องคันนี้นี่นะคะ ปีสิบเก้านะพี่เลขไมล์สี่หมื่นสี่พันกิโลเท่านั้นนะคะ อ่าภายในนะคะพี่จะได้แบบว่าสะอาดแบบนี้เลยนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะ นี่สวยๆเดิมๆของโรงงานเลยนะจ๊ะน้องคันนี้ นี่สภาพยังอยู่เดิมโรงงานเลยนะจ๊ะพี่นี่ภายในนะคะดูแบบยังดูสะอาดสะอาดแบบนี้โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะได้ไปใช้งานแบบคุ้มๆเลยนะนี่ตรงนี้นะคะไม่มีสากนะพี่นะลื่นๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ อ่าโฟกัสนิดนึงนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเดิมๆโรงงานเลยนะคะนี่ น็อตเดิมไม่ขยับเดิมๆของโรงงานแบบนี้เลยนะคะขออนุญาตปิดนะคะขออนุญาตปิดเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะคะฝั่งผู้โดยสารนะพี่นะอ่านิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ นี่เลยนะคะเห็นไหมจ๊ะพี่ จุดแต้มสีเดิมของโรงงานหมายความว่าน้องคันนี้นะคะไม่มีการถอดออกมาไม่มีการแบบว่า ไป สลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอนนะคะนี่ไม่มีรอยประจงรอยประแจนะเดิมๆของโรงงานเลยนะคะสติกเกอร์ยังอยู่ครบๆแบบนี้นะคะภายในมาในส่วนของภายในนะคะพี่จะได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานเลยนะคะนี่ลวดลายคือแบบสวยงามมากเลยนะคะสีแดงนะคะโอ้โคตรสวยเลยนะคะน้องคันนี้นะคะเบาะเดิมเบาะหนังแท้เดิมของโรงงานนะคะ นี่เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวเชียวนะคะนี่เบาะตึงหนังตึงๆแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยจะได้แบบสามก้านสวยๆ multifunction นะคะนี่ อ่าหุ้มด้วยหนังแล้วนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะขออนุญาตนั่งนะจ๊ะขออนุญาตนั่งนะจ๊ะ ปุ่มสตาร์ทจะมาในรูปแบบของ Engine Start นะคะหรือที่เรียกกันว่าปุ่มอัตโนมัตินั่นเองนะคะนี่เห็นไหมจ๊ะพี่ขออนุญาตสตาร์ทนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันนะไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนพี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะที่ร้านหนูนะคะพี่สามรถทุกคันนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนไม่มีการกรอไมล์นะพี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะอ่ามาดูในส่วนของนี่เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเลยทีเดียวนะพี่นะถือว่าการใช้งานน้อยมากเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้ปีสิบเก้านะพี่สวยงามมากนะคะหน้าจอทัชสกรีนนะคะสัมผัสขนาดประมาณเจ็ดนิ้วปรับเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะแอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะเกียร์ออโต้มาให้แล้วน้องคันนี้นะคะมาในส่วนของคอนโซลหน้ากันเลยนี่เห็นไหมจ๊ะยังดูแบบว่าสะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะคะอ่า นี่รถเข้าใหม่นะพี่นะเข้ามาใหม่ๆยังไม่ทำความสะอาดน้องเลยนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะนี่ฝั่งด้านหน้านะคะแบบว่าสะอาดสะอาดแบบนี้ขอบสีโครเมียมนะจ๊ะ อ่ายังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าด้านบนนะเช่นเดียวกันไม่มีรอยยนรอยยันนะพี่นะ สภาพยังดูแบบสวยๆแบบนี้เลยนะนี่มีกล้อง ด้วยนี่สุดโหสุดยอดมากเลยน้องคันนี้ นี่นะคะ อ่าไม่มีรอยยันนะพี่นะ ยังดูแบบสะอาดสะอาดแบบนี้เลยรอยขีดรอยข่วนต่างๆ นานา ก็ไม่มีให้เห็นนะอ่าด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ จะมาในรูปแบบของเบาะหนังนะคะ เบาะตึงหนังตึงเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยน้องคันนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ โดยรวมนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ มาในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะเห็นอะไรไหมจ๊ะยังดูแบบว่าสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะ ดูแบบดูใหม่เลยนะ ยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สภาพยังไม่ทำความสะอาดเลยนะคะ ยังไม่ปรับสภาพน้องเลยนะ น้องคันนี้นะ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมครบเดิมๆของโรงงานนี่สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่นะจ๊ะอ่าน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานตัวถังใดๆนะคะ ก็ยังอยู่เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะ จุดแต้มสีเดิมโรงงานพี่สังเกตได้เลยนะคะ ถ้ามีแบบจุดแต้มสีแบบนี้แสดงว่าหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีการตัดแต่งไม่มีการแบบว่าสลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอนนะจ๊ะนี่จุดแต้มสีเดิมของโรงงานยังอยู่ครบนะ ยังอยู่ครบนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะอ่าขออนุญาตนะคะ เปิดให้ดู นี่นะคะ ถ้ามันดำหรือยังไงนะ เราเปลี่ยนใหม่ทุก เราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะ มันดำนะพี่นะนี่ให้ดูกันเลยนะจ๊ะเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะอ่า นี่สภาพตัวเครื่องตัวถังนะคะ เดิมๆของโรงงานเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะ เดิมๆของโรงงานนะจ๊ะนี่สภาพนะคะ ยังดูแบบโอเค ยังดูสมบูรณ์สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนของน้องนะ ก็ยังอยู่เดิมๆของโรงงานเช่นกันเลยนะคะ พี่ๆโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะอ่ะพี่ๆท่านท่านไหนนะกำลังมองหาน้อง Yaris เอทีฟราคาประหยัดนะ ราคาประหยัดนะ นี่น้องคันนี้เลยพี่ติดต่อหาฟ้าด่วนเลยนะคะด่วนด่วนจริง ๆ เลยนะพี่เพราะว่ารถเข้าใหม่นะอยู่ไม่ถึงสามวัน ลูกค้าเขาแบบมาปุ๊บก็คือเห็นแล้ว จองไปแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมปล่อยไปแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าที่บริษัทหนูนะ มีเซลล์มากกว่า สี่สิบ คนเลยนะพี่ลูกค้าก็คือแบบหมุนเวียนกันมาเยอะเยอะแยะเลยทีเดียวเชียวนะพี่นะ อยู่ไม่เกิน สาม วันนะคะ รถก็ไปแล้วนะพี่นะ สนใจนะคะ รีบโทรหาฟ้าด่วนเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า นะจ๊ะ หรือพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาหาฟ้านะ เรามีบริการเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยนะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกมาหาฟาร์มมากันได้นะคะ อยู่มีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ เข้ามาภายในซอยนิดเดียวนะ พี่จะเห็นเต็นท์ใหญ่นะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันเลยทีเดียวนะ มีทั้งเก๋ง มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะนะพี่นะอ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ หากฟ้าผุดพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ